สวัสดีทุกคน Phen Phen ก็เอาดอกไม้งามๆมาฝากเด้อจ้าทุกคน แล้วก็มาเที่ยวตลาดกันจ้าทุกคน ตลาดสดจ้า บรรยากาศเด้อพี่น้อง ผักผลไม้เพียบเลย ผัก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 กันจ้าทุกคน Phen Phen ก็มาเดินตลาดเนาะ ตลาดสดจ้าพี่น้อง เห็นไหม ผักผลไม้เพียบเลยจ้าทุกคน เพียบเลยเพียบเลย มาเดินตลาดกันจ้าทุกคน สะออนบ่พี่น้อง สะออนบ่ ผักผลไม้เพียบเลยจ้า สะออนหลายสะออนหลายเด้อพี่น้อง ผักเพียบเลยจ้าทุกคน ตลาดผักผลไม้จ้า ดูสะออนหลาย ผลไม้เพียบเลย ทุกคน ดูสะออนหลายสะออนหลาย ทั้งแถบเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อพี่น้องจ้า ผักผลไม้ทั้งนั้นเลยจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน ผักผลไม้ทั้งนั้นเลย เดิน ผ่าน หาเลือกก่อน หาเลือกสรรก่อนจ้าทุกคน สวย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  ดูสะออนหลายแค่นี้นะคะ ขอเลือกก่อนจ้า บ๊ายบาย